ผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เช้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ กว่าแล้วนะครับ วันนี้เดือนกว่านะครับ เดี๋ยวมาให้อาหารกันนะครับ กำลังสวยเลยครับตัวนี้ ถ้าขายก็ขายตัวละห้าบาทครับไซส์นี้ เป็นไซส์ที่มันเป็นรุ่นที่มันเหลือจากที่เราขายนะครับ เราก็จะมาขุนเพื่อ เป็นกบเนื้อนะครับส่งตลาดต่อนะครับ ให้ให้พอดีนะครับให้พอดีแบบว่าให้เขากินหมดครั้งเดียวนะครับ ถ้าหมดก็ค่อยเติมนิดหนึ่งครับถ้า เราให้ทีเดียวเยอะๆเลยมันกินไม่หมดมันเหลือก็จะ สูญเสียอาหารโดยเปล่าน้ำก็เสียด้วยนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นบ่อเป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้ซึ่งเราคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับใน ปีหน้านะครับ สีก็จะออกเหลืองนะครับตัวผู้ตัวก็จะไม่ไม่ใหญ่มากนะตัวจะเล็ก จะเล็กกว่าตัวเมียนะครับมาให้อาหารกันนะครับเพื่อน ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ตัวผู้ เพราะว่ารุ่นนี้อายุเกือบ หกเดือนได้แล้วครับรุ่นนี้ ไม่ต้องให้เยอะนะครับให้พอดีนะครับ ให้เยอะเดี๋ยวอ้วน เป็นพ่อแม่พันธุ์ต้องหุ่นดีนะครับ เราจะให้อาหารแค่ครั้งเดียวครับถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ โดยเฉพาะ แม่พันธุ์นี้ต้องควบคุมน้ำหนัก นะครับไม่ว่าจะเป็นหมูหมา หมูคนนะครับ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีก็ต้องลดน้ำหนักให้หุ่นดีๆอ้วนอ้วนเยอะก็มีปัญหาในการ คลอดหรือการมีลูกนะครับ อันนี้พ่อแม่พันธุ์อันนี้บ่อ แม่พันธุ์นะครับ ขวามือเป็นแม่พันธุ์นะครับ